ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนค่ะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของอาจารย์คนชัยภูมินะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้ อ่าเลขหลักร้อยห้านะคะหลักร้อยห้า เลขติดบนล่างมีแปดมีเก้ามีศูนย์นะคะผลปรากฏว่าเลขออกศูนย์ศูนย์ล่างออกเก้าหกสองบนนะคะมามาสองตัวนะคะ สามตัวมาสองตัวสำหรับเลข จับคู่เพิ่นให้หาเก้าหกหาหกเก้านะคะเลขออกเก้าหกสองนะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้อาจารย์คุณชัยภูมิให้มาแล้วนะคะให้มาแล้ว เน้นบนนะคะให้มาแค่สองคู่นะคะให้ต้องงวดให้สองคู่แล้วโค้งสุดท้ายจะให้เน้นล่างนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมิ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ
โอ้
พ่อสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับอืม
ตอนพ่อโทรมาหนูก็บ่ว่าง
ครับครับ
หนูเฮ็ดน้ำเฮียนน้ำสั้นไปล้างถ้วยอยู่หลังบ้าน
ครับ
เพิ่งจะมีเวลาค่ะพ่อบ่ได้นั่งเฝ้าโทรศัพท์ดอกค่ะ
อืม ครับครับเออเป็นยังเนาะ
จะมี ต่องวดบ่พ่อ
ครับตรงวันเหรอ อืม
เอ่อเป็นเลขฟันหรือเลขสูตรจั่งใดค่ะ
เลขสูตรของเก่านั่นแหละครับ
ค่ะ
อืมเลขสูตรคำนวณของเก่านั่นแหละ
วันที่ผ่านมากับเขาเลขติดเนาะค่ะ
เขาเลขติดบนล่างแล้วโอ้ยมันกระจับมีว่ามันคิดว่าสองมันมันมันสิบ่มาอีกไหมเนี่ยพอพอเสี่ยวหาใช่นั่นนะ
เลขโอ้ยเลข
อืม
ออกตัวเก่าเลขออก
ตัวเก่า
ออกออกบ่สมศักดิ์ศรี
ก็คิดอยู่คิดสองแล้วเนี่ยมันสิมาบอกสองกันโอ้ยมันเป็นหาเอาหาใช่นะเขาหาเก้าหกเนี่ยนะ
ค่ะ หกเก้าออก
อืม
เก้าหกออกหกออกเก้าหกสอง
อืมเก้าหกสองนั่นนะ
คันทำมันเอาสองหาสองใส่
คือมันคันเพิ่มมันสิได้โต๊ะยกคิดว่ามันสองใช่ไหมนะคิดว่าสิได้โต๊ะยกก็ไป
แม่นค่ะ
คิดกันหามันมาหลายกว่าสองนะ
หกหกยังบ่หนีไปไสเลย
อืม บ่บ่บ่หนีหรอกสุดนี้ก็บ่หนีคือเขา
อืม
อืม สุดน่ะ เลขติดบนล่างเด้อ
เดี๋ยวนะเลขติดบนล่าง
ครับอืม
เลขติดบนล่าง
มีห้า
มีห้า
มีหก
มีหก
มีเจ็ด
มีเจ็ด
ครับนี่ละ
หลัก
ห้าหกเจ็ด
อ่า มีหลักร้อยตัวใดค่ะพ่อหลักร้อย
หลักร้อยครับ มีอยู่ มีอยู่หนึ่งกับสอง สามส่วนนั้นมีสามตัวหนึ่งสองสาม
หลักร้อย
อืม หนึ่งสองสาม
มีหนึ่งมีสองมีสาม
ครับอืม
ถ้าเน้นเน้นตัวใดค่ะหลักร้อยหรือว่าน้ำหนักเท่ากัน
มัน มันระวังหนึ่งกับสามมันก็เป็นเลขคีกเนาะ
ค่ะ
กับคิดว่าสองก็เป็นเลขคู่
ค่ะ
เอา เอาเอาหนึ่งซะหนึ่งกับสองวะ สองตัว
ค่ะ จับ จับคู่
จับคู่ เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หกสามหก
สามหก
เอาเท่านี้ก่อนเนาะ
เจ็ดสองกับสามหกแต่ว่าเลขสามตัวนี่บ่มีบ่พ่อ
มีอยู่มีอยู่ หนึ่งเจ็ดสอง
เป็น หนึ่งเจ็ดสอง
สอง สองสามหก
สองสามหก
ครับเออ
เจ็ดเจ็ดสองกับสามหก
ครับ
เน้นเน้นตัวใดค่ะพ่อ
ระวังสองหางเนาะ
ค่ะ
เอาซ้ำๆกันสักก่อนเอาซ้ำๆกันก่อน
เท่ากันแล้วก็เลขสองตัวเลขสามตัวก็ดีน้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะหนึ่งเจ็ดสองกับสองสามหก
ครับครับทอๆกันนะครับ
ฮะ
สิเข้าไปไม่อยู่เด้อ
ฮะ
สิเข้าไปอีกอีกไม่อยู่
จะมีโค้งสุดท้ายแมันบ่ค่ะพ่อ
ครับครับสิเข้าไปอยู่มันมันเลขสามตัวมันเดี๋ยวเดี๋ยวสิปล่อยเลขล่างอยู่ ไพ่สามตัวนั่น
อ๋อ
สี่เอากันเป็นเลขล่างอยู่มันเป็นเลขล่างอยู่สิเข้าไปเลขล่างอยู่พูดมั่วๆพูดเลขล่างอ่ะ
อ๋อใกล้ๆเลขออกจังจะมีโค้งสุดท้ายเป็นเลขล่างแมันบ่ค่ะ
ครับครับ
อันอันนี้เน้นบนก้อนแมันบ่
ครับเน้นบนก้อนนั่นนะ
เอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ
ครับครับอืม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กติจีนอย่างนี้เนาะนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนชัยภูมินะคะเพิ่นก็ให้ต้องงวดนะคะ ให้แค่สองคู่นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ให้มาแค่คู่เดียวนะคะสำหรับงวดนี้ เพิ่นให้เน้นบนก้อนนะคะแล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นจะ ให้ล่างนะคะสำหรับงวดนี้ นะคะ แนวทางของพ่อชัยภูมิ เดี๋ยวนะคะ อาจารย์คนชัยภูมิ อ่ะ มันมีอยู่สองสองกล้องนนทิยาตั้งไปตั้งมา อ่า อาจารย์คนชัยภูมิเลข เลขติดบนล่างมีห้ามีหกมีเจ็ดนะคะ เลขหลักร้อยมีสองมีหนึ่งมีสามนะคะ อ่า จับคู่เลขสองตัวสามสามหกกับเจ็ดสองนะคะ น้ำหนักเท่ากัน เลขสามตัวหนึ่งเจ็ดสองกับสองสามหกนะคะ อ่า เน้นน้ำหนักเท่ากันทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆมือโค้งสุดท้ายเพิ่นจะเน้นสองตัวให้อีกที่หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเน้นบนนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนชัยภูมินะคะ